สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับผิวสวยสุขภาพดีของปูเองนะคะ เมื่อก่อนปูเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก แล้วก็ผิวแห้งกร้านแล้วก็ริ้วรอยหนักมากค่ะ นี่ค่ะ ตัวช่วยในการดูแลผิวสวยของปู ยิ่งใช้ทุกวันผิวสวยสุขภาพดี อ่าล้างหน้าเสร็จนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตบค่ะน้ำตบหน้าเด้งทำให้หน้าผิวกระจ่างใสชุ่มชื่น แล้วก็ดูแบบว่ามีน้ำผิวไม่แห้งทำให้ริ้วรอยต่างแลดูจางลงผิวชุ่มนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็บำรุงผิวจากผิวเสียให้สุขภาพดีใครที่แพ้ง่ายและใครที่แบบตัวนี้ค่ะเป็นเกราะป้องกันผิวด้วย แพ้สารเคมีมาหรือแพ้อะไรมาเนี่ยทำให้ผิวหน้าเนี่ยหายได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะไดโวเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวเข้มข้นนะคะทำให้สิวฝ้ากระดูจางลงริ้วรอยต่างๆแลดูจางลงใช้คู่กันนะคะอย่าบอกว่าคู่จิ้นมาก คือผิวหน้าจะดูแบบนุ่มชุ่มชื่นแบบตามสภาพผิวเราปูเป็นคนผิวสองสีใช่ไหมคะใช้แล้วผิวมันจะแบบเนียนนุ่มเป็นแบบ แบบอิ่มน้ำแล้วสุขภาพดีค่ะจัดเลยค่ะนี่เคล็ดลับผิวสวย หากคุณแบบอายุเลขสามแล้วใช่ไหมคะริ้วรอยเนี่ยมันครีมดำๆเอาไม่อยู่แน่นอน เพราะฉะนั้นใช้อะไรทั้งทีต้องใช้ที่มันดูแลผิวได้จริง ๆ แล้วก็ ทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีหน้าเด็กเคล็ดลับหน้าเด็กของปูสองตัวนี้นี่จัดเลยค่ะ